ในยุคที่ใครๆก็พูดกันว่า ข้อมูลเนี่ยคือหัวใจสำคัญของธุรกิจใช่ไหมครับ การเลือกสถาปัตยกรรมข้อมูลที่มันใช่สำหรับองค์กรเนี่ยเลยกลายเป็นการตัดสินใจที่สำคัญมากๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันที่ทางแยกสำคัญเลยครับ ระหว่างสองยักษ์ใหญ่ในโลกของข้อมูลที่หลายองค์กรต้องเจอ นั่นก็คือ จะเลือกใช้แพลตฟอร์มที่มันครบวงจรอย่าง Databricks ไปเลย หรือว่าจะยอมเหนื่อยหน่อยแล้วสร้างระบบทั้งหมดขึ้นมาเองด้วยเครื่องมือ Open Source คำถามนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีนะครับ แต่มันคือโจทย์คลาสสิกทางธุรกิจเลย ว่าเราจะเลือกซื้อความสะดวกสบาย หรือว่าจะเลือกสร้างสินทรัพย์ที่เราควบคุมเองได้ทั้งหมด ซึ่งการตัดสินใจตรงนี้แหละครับ จะส่งผลไปถึงอนาคต และก็กลยุทธ์ด้านข้อมูลขององค์กรไปอีกยาวเลย เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ในเชิงกลยุทธ์กันก่อนเลย การตัดสินใจนี้หัวใจของมันก็คือการหาจุดสมดุลครับ ระหว่างความเร็วและความสะดวกสบายในการเริ่มต้นใช้งาน กับความยืดหยุ่น และความสามารถในการควบคุมต้นทุนในระยะยาว ซึ่งสองอย่างนี้มันมักจะสวนทางกันเสมอ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดนะครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้ดู Databricks เนี่ย มันก็เหมือนกับเราจ่ายเงินขึ้นทางด่วนนะครับ มีคนจัดการให้ทุกอย่างเรียบร้อย สะดวกรวดเร็ว แต่ก็แน่นอนมีค่าผ่านทาง ในขณะที่ Open Source Stack เนี่ย เปรียบไปก็เหมือนรถ ATV ที่เราประกอบขึ้นมาเองเลย คือมันลุยได้ทุกที่เราควบคุมได้เต็มร้อย แต่มันก็ต้องอาศัยฝีมือ ต้องใช้ความทุ่มเทในการสร้าง แล้วก็ต้องคอยดูแลรักษามันให้อยู่ในสภาพดีตลอดเวลาด้วย โอเค ทีนี้เพื่อให้เข้าใจทางเลือกนี้อย่างถ่องแท้จริง ๆ นะครับ เราต้องมาลองแยกส่วนประกอบทางเทคโนโลยีกันดูทีละชิ้นเลย มาดูกันว่าในแต่ละส่วนของ Databricks เนี่ย มันมีทางเลือกฝั่ง Open Source อะไรที่พอจะมาทดแทนกันได้บ้าง เริ่มกันที่หัวใจของการประมวลผลก่อนเลยสำหรับงานหนัก ๆ อย่าง Batch Processing หรือ ETL ขนาดใหญ่ ๆ เนี่ย ทางเลือกของฝั่ง Open Source ก็คือ Apache Spark ครับ ซึ่งจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ มันเป็นเทคโนโลยีตัวเดียวกับที่ Databricks ใช้เป็นแกนหลักนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นตัวเลือกที่มั่นคง แล้วก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้วในสนามจริง แต่ว่าถ้าเป็นงานที่ต้องการความเร็วในการตอบสนองมาก ๆ ล่ะ อย่างเช่นการคิวรีข้อมูลแบบทันทีทันใดสำหรับพวกแดชบอร์ดต่างๆ จุดนี้ต้องบอกเลยว่า Apache Trino คือตัวเลือกที่โดดเด่นกว่ามากครับ คือ Trino เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย แล้วก็เร็วกว่า Spark ได้ถึง 2 เท่า บางทีก็ 30 เท่าเลยนะ แถมยังสามารถคิวรีข้ามแหล่งข้อมูลได้อีกด้วย สุดยอดมาก ต่อกันที่รูปแบบการจัดเก็บข้อมูลนะครับ ถึงแม้ว่า Delta Lake ของ Databricks เนี่ยจะเป็น Open Source แต่ถ้าเรามองไปถึงอนาคตว่าไม่อยากจะผูกติดกับใครคนใดคนหนึ่งมากเกินไป Apache Iceberg ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจกว่ามากครับ จุดเด่นของ Iceberg ก็คือมันทำงานได้ดีเยี่ยมกับ Engine ทั้ง Spark และ Trino เลยทำให้สถาปัตยกรรมของเราเนี่ยยืดหยุ่นมากๆในระยะยาว ส่วนที่เริ่มท้าทายขึ้นมาหน่อย ก็คือการหาตัวมาแทนที่ Unity Catalog ที่เป็นระบบรวมศูนย์ของ Databricks ครับ ทางฝั่ง Open Source เนี่ย เราต้องใช้โซลูชันแบบผสมผสาน คือใช้ Apache Polaris สำหรับจัดการ Catalog ในเชิงเทคนิค แล้วก็ใช้ Open Metadata สำหรับฝั่งธุรกิจ เพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยเข้ามาสำรวจแล้วก็ทำความเข้าใจข้อมูลได้ง่ายขึ้น ในการจัดการ pipeline ข้อมูลหรือ Workflow ต่างๆ นะครับ ทางฝั่ง Open Source มี 2 ทางเลือกที่แข็งแกร่งมาก ๆ ก็คือ Apache Airflow ที่เป็นเหมือนมาตรฐานอุตสาหกรรมที่ใคร ๆ ก็ใช้กัน กับอีกตัวคือ Dagster ซึ่งเป็นเครื่องมือรุ่นใหม่ที่มองทุกอย่างเป็นสินทรัพย์ข้อมูลหรือ Data Asset ซึ่งทำให้เราติดตามแล้วก็เห็นความเชื่อมโยงของข้อมูลทั้งหมดได้ง่ายขึ้นเยอะเลย สำหรับเรื่องความปลอดภัยและการควบคุมสิทธิการเข้าถึงข้อมูลในระดับลึกๆ เช่นการปิดบังข้อมูลบางส่วน หรือการกรองข้อมูลระดับแถว Apache Ranger นี่แหละครับ คือเครื่องมือสำคัญที่จะเข้ามาช่วยบังคับใช้นโยบายเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก และสุดท้าย ในส่วนของ Machine Learning เนื่องจาก Databricks เป็นคนริเริ่มโครงการ MLflow มาตั้งแต่แรก การเลือกใช้ MLflow เวอร์ชัน Open Source ก็เลยเป็นทางเลือกที่ตรงไปตรงมาที่สุดแล้วครับสำหรับการจัดการโมเดล แล้วก็การติดตามการทดลองต่างๆ ทั้งหมดที่เราเห็นไปเมื่อกี้นะครับ มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเครื่องมือแบบ1ต่อ1นะ แต่มันคือการปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ หรือวิธีคิดในการออกแบบสถาปัตยกรรมข้อมูลครั้งใหญ่เลยทีเดียว และนี่คือภาพที่แสดงให้เห็นชัดเจนเลยครับ ถึงข้อได้เปรียบหลักๆ ของแนวทาง Open Source นั่นก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า สถาปัตยกรรมแบบ 2 เครื่องยนต์ หรือ Dual Engine เราจะใช้ Apache Spark สำหรับงานหนัก ๆ ที่ต้องใช้พลังประมวลผลสูง ๆ แล้วก็ใช้ Apache Trino สำหรับงานที่ต้องการความเร็วสูง เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดในทุก ๆ รูปแบบของงานนั่นเอง แต่การใช้สถาปัตยกรรมแบบ Dual Engine เนี่ย มันก็มาพร้อมกับความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเหมือนกันครับ นั่นก็คือเราต้องเปลี่ยนจากการมีศูนย์กลางจัดการข้อมูลแบบครบวงจรอย่าง Unity Catalog มาการสร้างระบบการกำกับดูแลข้อมูลแบบกระจายศูนย์ หรือ Federated Governance ขึ้นมาเอง ซึ่งเราจะต้องประสานงานเครื่องมือหลาย ๆ ตัว ให้ทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น เหมือนกับว่ามันมีศูนย์กลางอยู่ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องที่ผู้บริหารหลายคนให้ความสำคัญมากที่สุด นั่นก็คือต้นทุนรวมในการเป็นเจ้าของ หรือที่เรียกกันว่า total cost of ownership ครับ มีคนเคยกล่าวไว้ว่า ซอฟต์แวร์ Open Source น่ะไม่มีค่าลิขสิทธิ์ก็จริง แต่ต้นทุนที่แท้จริงของมันน่ะมันซ่อนอยู่ที่อื่น และนี่คือจุดที่ต้องพิจารณาให้ดีมากๆเลยครับ ตารางนี้สรุปโครงสร้างต้นทุนได้ดีมากๆเลยครับ จะเห็นว่าทางเลือกแบบซื้ออย่าง Databricks เนี่ย ต้นทุนซอฟต์แวร์ก็คือค่าลิขสิทธิ์ที่รวมค่าบริการจัดการไว้หมดแล้ว ในขณะที่ทางเลือกแบบสร้างด้วย Open Source ถึงแม้ซอฟต์แวร์จะฟรี แต่ต้นทุนที่แท้จริงกลับกลายเป็นต้นทุนด้านบุคลากร นั่นก็คือค่าตัวของทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ ที่จะต้องมาสร้างแล้วก็ดูแลรักษาระบบที่ซับซ้อนนี้ด้วยตัวเองทั้งหมด มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ เราจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนี้ เพื่อช่วยในการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ครั้งสำคัญนี้กัน ข้อดีของแนวทาง Open Source เนี่ยมันชัดเจนมากครับ อย่างแรกเลยคืออิสระ เราจะไม่ถูกผูกมัดกับผู้ให้บริการรายใดรายหนึ่ง สามารถเลือกใช้เครื่องมือที่ดีที่สุดสำหรับแต่ละงานได้ และแน่นอนไม่มีค่าใช้จ่ายด้านลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์โดยตรง แต่ในอีกด้านหนึ่ง ความท้าทายก็มีอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ต้นทุนที่สูงที่สุดก็คือการลงทุนในทีมวิศวกรที่มีทักษะเฉพาะทาง ความซับซ้อนมหาศาลในการติดตั้ง แล้วก็ดูแลรักษาระบบให้ทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น และความยากในการสร้างระบบ governance ที่ดีขึ้นมาด้วยตัวเองครับ เพราะฉะนั้นข้อเสนอแนะที่เป็นรูปธรรมที่สุดก็คือ การดำเนินการ 2 ขั้นตอนครับ อย่างแรกเลยคือ ประเมินทักษะของทีมงานภายในอย่างจริงจัง และตรงไปตรงมา ว่าพร้อมสำหรับความท้าทายนี้จริง ๆ หรือไม่ และอย่างที่ 2 คือ ลองทำโครงการนำร่องขนาดเล็ก ๆ หรือที่เรียกว่า proof of concept เพื่อประเมินความซับซ้อนและผลตอบแทนที่แท้จริง ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนเต็มรูปแบบ สุดท้ายนี้คำถามสำคัญที่แต่ละองค์กรต้องกลับไปตอบให้ได้ก็คือ ทีมของเราพร้อมที่จะสร้างและดูแลรักษาเครื่องมือข้อมูลที่ทรงพลัง และปรับแต่งได้เองแล้วหรือยัง เพราะคำตอบของคำถามนี้ล่ะครับ จะเป็นตัวกำหนดความสามารถในการแข่งขันด้านข้อมูลขององค์กร ไปอีกหลายปีข้างหน้าเลยทีเดียว